เฮ้ยใครอ่ะ เขามาแล้วท่านฉันฝากด้วยนะท่านนะได้
D2B
เฮ้ย เมื่อกี้ก็นั่งกันอยู่3คนตั้งนานก็ไม่จะซ้อมเสริมอะไรมาถึงก็มา แอนหน้าแอนหลังอยู่คนเดียวรอกันบ้างดิ
มึงนี่มันร้ายกาจจริงๆมึงก็ชวนกูคุยอยู่เนี่ยเรื่องเที่ยวเรื่องเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เรื่องอะไร นี่ถ้ายังไม่พอดูนี่ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่รู้จะเกี่ยวตรงไหนไง หามือก็ไม่เจอนี่มึงเอาจริงเอาจังอะไรนักหนาเนี่ยเขาเอาแบบ action นิดๆหน่อยๆก็พอละเกรงใจแขกรับเชิญเขาบ้าง
ท่านเข้าใจผิดแล้ว โอ้โห อันนี้เป็นการฝึก
พี่หลุย
อันนี้อธิบายได้
พี่หลุย
ฮะ
มาแถวนี้อย่าไปเหม็นนอกพื้นที่
เป็น